สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใครที่กำลังปวดหัวกับการหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายดีๆสักหนึ่งเครื่องอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ปิ่นพามาถึง 3 รุ่นเด็ดนะคะ จากทาง Dreame เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะคะ Dreame V50 แรงดูดทรงพลังประสานเทคโนโลยีตัดเส้นผม Tangle Cut ที่จบปัญหาฝุ่นฝังลึกและเส้นผมพันกันภายในเครื่องเดียว ถัดมา Dreame X2 รุ่นอัปเกรดใหม่ เบาแต่ทรงพลังพร้อมเทคโนโลยีไฟ LED ตรวจจับฝุ่นทำความสะอาดได้อย่างหมดจด และสุดท้าย Dreame Z30S Station เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย พร้อมกับแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติรุ่นอัปเกรด พลังแรงดูดสูงถึง 260 วัตต์ สามารถเก็บฝุ่นได้นานขึ้นถึง 100 วันเลยทีเดียวค่ะ และแต่ละตัวนะคะก็จะมีฟังก์ชันลูกเล่นที่น่าใช้งานมากๆนะคะ รุ่นไหนนะคะจะเหมาะกับบ้านเรานะคะ ปิ่นจะพาไปดูแบบละเอียดเลยนะคะ รับรองได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบนะคะ จะต้องตัดสินใจได้อย่างแน่นอนค่ะ พร้อมหรือยังนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
เรามาเริ่มกันที่ตัว Dreame V50 กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องทั้งหมด เมื่อประกอบแล้วก็จะเห็นว่าดีไซน์ตัวเครื่องจะเป็นแบบ stick ที่มีด้ามยาวช่วยให้ใช้งานแบบถูพื้นนะคะ หรือว่าตามมุมได้สะดวก มีลักษณะ slim ไม่เถอะทะเลย ใช้โทนสีที่เรียบนะคะ เช่นสีดำสีเข้มทำให้ดูแพงมากๆ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาเพียงแค่ 1.6 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ถือใช้งานแบบยาวๆไม่ปวดแขนแน่นอนค่ะ ตัวหัวแปรงนะคะ สามารถถอดออกมาได้ มีหัวเปลี่ยนมาให้เราใช้งานได้หลากหลายโอกาสนะคะ ชิ้นส่วนต่างๆ ก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะคะ ก่อนอื่นคือต้องใช้แบตให้ครบ 4 ชั่วโมงก่อนนะคะ เริ่มใช้งานนะคะ กดที่ปุ่มสตาร์ทนะคะ อันนี้สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับนะคะ เขามีหน้าจอ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่นะคะ ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 90 นาทีเลยนะคะ แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่สูงสุดถึง 233 ตารางเมตรเลยค่ะ พลังการดูดนะคะที่ทรงพลังนะคะทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ พลังดูดจะอยู่ที่ 210 วัตต์นะคะ มอเตอร์ความเร็วสูง 130,000 รอบต่อนาที แม่นยำนะคะ ช่วยให้มอเตอร์นะคะ มีความเร็วสูงแล้วก็ออกแบบมาเพื่อลดการสูญเสียพลังดูดนะคะ เขาจะมีเทคโนโลยีไฟ LED สีเขียวตรวจจับฝุ่นส่องแสงมุมกว้างนะคะ ได้ถึง 140 องศาทำให้เรานะคะสามารถมองเห็นฝุ่นนะคะ ในมุมมืดหรือมุมอับได้อย่างชัดเจนนะคะทำความสะอาดนะคะ ขอบผนังและก็มุมต่างๆนะคะ เพียง 7 มิลลิเมตรค่ะ มาพร้อมกับมอเตอร์ใบมีดคู่นะคะ Tangle Cut T นะคะ ใช้ใบมีดเกรดอากาศยาน 2 ชั้น ใบมีดมีประมาณ 200 ใบ สามารถตัดเส้นผมได้อย่างรวดเร็ว ด้วยอัตราสูงสุด 2,000 ครั้งต่อนาทีเลยนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดเส้นผมนะคะ ที่จะมาพันแปรงลูกกลิ้งของเรานะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เขายังมีหัวดูดเสริม 3 รูปแบบนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมาให้เราด้วยนะคะ ตัวหัวแปรงขนาดเล็กแบบมอเตอร์อันนี้นะคะ ป้องกันไรฝุ่นได้ถึง 100%นะคะ ดูดขนสัตว์นะคะ ฝุ่นจากเฟอร์นิเจอร์นะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะคะ2นะคะก็จะเป็นหัวแปรงปัดฝุ่นขนนุ่มนะคะ อันนี้คือสามารถทำความสะอาดนะคะ ในจุดที่เรากลัวว่าจะเป็นรอยได้นะคะ อย่างเช่นคีย์บอร์ดที่ปิ่นเอามาใช้งานแบบนี้นะคะ3นะคะก็จะเป็นหัวแปรงอเนกประสงค์นะคะ อันนี้สามารถเข้าถึงทุกซอกทุกมุมนะคะทำความสะอาดนะคะ ตามซอกประตูแบบนี้นะคะ ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ สามารถกรองฝุ่นแล้วก็ไวรัสนะคะ ได้ถึง 99.99% เลยนะคะ ตัวแผ่นกรองนะคะจะเป็น HEPA นะคะ H14 ดักจับฝุ่นอนุภาคขนาดเล็กนะคะ ได้สูงสุดถึง 0.3 ไมโครเมตรเลยนะคะ ระบบการกรองนะคะ หลายชั้นรับประกันการกรองฝุ่นเศษผงนะคะ แล้วก็แบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คือเขาสามารถที่จะทำความสะอาดนะคะ ดูดฝุ่นให้เรานะคะ ได้อย่างมั่นใจแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นตัวกล่องเก็บฝุ่นของเขานะคะ อันนี้สามารถถอดออกมาล้างได้นะคะ ความจุของกล่องเก็บฝุ่นนะคะ จะอยู่ที่ 0.5 ลิตรเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูรุ่น Dreame X2 กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องทั้งหมดค่ะ เริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ โทนสีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเทาเข้มนะคะ dark gray นะคะ ให้ความรู้สึกถึงความหรูหราแล้วก็ทนนะคะ ไม่เลอะง่ายนะคะ มีด้ามจับยาวทำให้ดูโปร่งแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ มีความคล่องตัวน้ำหนักเบานะคะ เพียงแค่ 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ด้วยความที่น้ำหนักเบานะคะทำให้เราถือใช้งานได้แบบสบายนะคะ ไม่หนักสามารถทำความสะอาดนะคะ ได้อย่างราบรื่นนะคะ เพราะว่าน้ำหนักโดยรวมของเขานะคะ ลดลงถึง 20%นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นอัปเกรดใหม่นะคะ เบาแต่ทรงพลังสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 90 นาที และก็ครอบคลุมพื้นที่นะคะ ได้สูงสุดถึง 220 ตารางเมตรเลยนะคะ วิธีการใช้งานของเขาก็ง่ายมากๆ ก่อนอื่นนะคะ คือเราต้องชาร์จแบตให้ครบ 4 ชั่วโมงก่อนนะคะ เริ่มต้นใช้งานนะคะ กดที่ปุ่ม Start อันนี้สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับเลยนะคะ เขามีหน้าจอแสดงสถานะของแบตเตอรี่ไว้ให้เราดูด้วยค่ะ เขามีพลังดูดสูงนะคะทำความสะอาดนะคะ ได้หมดจด พร้อมพลังดูดนะคะ จะอยู่ที่ 180 วัตต์นะคะกำจัดสิ่งสกปรกได้อย่างล้ำลึกนะคะ มอเตอร์มีความเร็วสูงอยู่ที่ 120,000 รอบต่อนาที และก็มีเทคโนโลยีไฟ LED นะคะ ตรวจจับฝุ่นนะคะส่องแสงมุมกว้างถึง 140 องศานะคะ ส่องไกลเกิน 30 เซนติเมตรนะคะ มองเห็นฝุ่นนะคะ ในจุดที่มืดหรือมุมอับได้อย่างชัดเจนทำความสะอาดนะคะ ขอบผนังแล้วก็มุมต่างๆนะคะ เพียง 7 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ และในรุ่นนี้เขาก็มีตัวหัวดูดเสริม 3 รูปแบบมาให้เราเหมือนกันเลยนะคะ และอันนี้นะคะเราก็สามารถเลือกใช้งานนะคะ ตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านของเรานะคะ ได้เลยค่ะ สามารถกรองฝุ่นและไวรัสนะคะ ได้ถึง 99.99% นะคะ อัตราการกรองสูงนะคะ ระบบการกรองหลายชั้นรับประกันการกรองฝุ่นเศษผงแล้วก็แบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตัวแผ่นกรองเป็น HEPA H14 นะคะ ดักจับฝุ่นอนุภาคขนาดเล็กนะคะ ได้ถึง 0.3 ไมโครเมตรนะคะ สะอาดมั่นใจนะคะ ทุกการใช้งานแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เขายังสามารถทิ้งฝุ่นนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเดียว แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะคะ ตัวถังเก็บฝุ่นนะคะ สามารถบรรจุฝุ่นนะคะ ได้มากสูงสุดถึง 0.5 ลิตรเลยค่ะ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะคะ Dreame Z30S Station ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่องนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติด้วยนะคะ เริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะก็จะมีโทนสีเทาเข้มดำ charcoal นะคะ ซึ่งให้ความรู้สึก modern และก็หรูนะคะ ไม่เด่นจนเกินไปนะคะ จะเข้ากับห้องโทนเรียบได้ดีนะคะฐานทิ้งฝุ่นนะคะ มีดีไซน์ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ด้วยโครงสร้างที่ดูมั่นคง มีลายเส้นที่เรียบนะคะ ให้ความรู้สึกนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมเลยค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1.88 กิโลกรัมนะคะ สามารถถือใช้งานทำความสะอาดได้อย่างสบายเลยค่ะ วิธีการใช้งานตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เมื่อเราชาร์จแบตครบ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะสามารถใช้งานกดแบบ manual นะคะ แล้วก็กดแบบอัตโนมัติได้นะคะ เขาจะมีหน้าจอ LED แสดงรูปล็อกด้านบนนะคะ เมื่อเราใช้งานนะคะ แล้วกดที่ปุ่มล็อกด้านบนนะคะ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดค้างนะคะ สามารถปรับความแรงได้ถึง 3 ระดับนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานถึง 90 นาทีเลยค่ะ มาถึงจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้กันนะคะ เขามาพร้อมกับแท่นทิ้งฝุ่นอัตโนมัตินะคะนำฝุ่นออกจากตัวเครื่องนะคะ ลงถุงเก็บฝุ่นภายใน 10 วินาทีเท่านั้นนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเดียวลดการฟุ้งกระจายนะคะ สะดวกไม่เลอะมือนะคะ แถมมีถุงเก็บฝุ่นขนาดใหญ่ 3 ลิตรมาให้เรา 2 ถุงนะคะ 1 ถุงนะคะ ใช้งานได้ยาวนานถึง 100 วันเลยนะคะ ลดการเปลี่ยนถุงบ่อยนะคะ พร้อมแท่นชาร์จอัตโนมัติที่ช่วยให้เครื่องนะคะ พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาค่ะ ตัวเครื่องดูดฝุ่นของเขานะคะ เป็นรุ่นอัปเกรดนะคะ พลังดูดสูงทำความสะอาดได้หมดจดนะคะ พลังดูดสูงถึง 260 วัตต์เลยนะคะ มอเตอร์ความเร็วสูงนะคะ 130,000 รอบต่อนาทีนะคะ สามารถดูดฝุ่นได้ลึกนะคะกำจัดสิ่งสกปรกนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มีแสงไฟ LED สีเขียวนะคะ ช่วยตรวจจับฝุ่นทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะคะส่องแสงมุมกว้างนะคะ ได้ถึง 140 องศานะคะ มองเห็นฝุ่นนะคะ ในจุดที่มืดหรือมุมอับได้อย่างชัดเจนทำความสะอาดชิดขอบนะคะ ได้ดีถึง 7 มิลลิเมตรนะคะ สะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมแน่นอนค่ะ และรุ่นนี้ก็มีตัวหัวแปรงเสริมนะคะสำหรับการทำความสะอาดให้เราแบบหลายรูปแบบเลยนะคะ จะเป็นตัวหัวแปรงแบบมอเตอร์ขนาดเล็ก ตัวหัวแปรงอเนกประสงค์ ตัวหัวแปรงปัดฝุ่นแบบนุ่มนะคะ เราสามารถเลือกใช้งานนะคะ ตามพื้นที่ต่างๆนะคะ หรือว่าตามเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ ได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ ระบบการกรองของเขานะคะ หลายชั้นดักจับฝุ่นนะคะกรองฝุ่นละเอียดถึง 99.99% นะคะ ช่วยล็อกฝุ่นแล้วก็ไวรัสนะคะ ด้วย HEPA H14 นะคะ บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนของบ้านนะคะ ก็จะสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ครบทั้ง 3 รุ่นจาก Dreame แล้วนะคะ แต่ละตัวก็มีจุดเด่นที่ชัดมากนะคะ อย่างตัว V50 นะคะ ก็ดีไซน์หรูแรงครบทั้งดูดทั้งถูนะคะ และตัว X2 นะคะ ก็น้ำหนักเบาสไตล์มินิมอลใช้งานคล่องเหมาะสำหรับการทำความสะอาดบ้านประจำวัน ส่วน Z30S Station นะคะ ก็คือตัวท็อปของซีรีส์นะคะ มาพร้อมกับแท่นทิ้งฝุ่นอัตโนมัติ แล้วก็ลุค smart home นะคะ หรูดูพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายทั้ง 3 รุ่นจากทาง Dreame นะคะ เป็นหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่างตัวแรกนะคะ Dreame V50 นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับสาวๆที่ผมยาวนะคะ เพราะว่าเขานะคะมีตัว Tangle Cut T นะคะ อันนี้จะช่วยดูดนะคะ แล้วก็ตัดเส้นผมที่ร่วงหล่นตามพื้นของเรานะคะ ได้อย่างง่ายดายนะคะ มีพลังแรงดูดสูงถึง 210 วัตต์นะคะ เขามาในราคา 14,990 บาทนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ Dreame X2 นะคะเขามีตัวช่วยนะคะ ไฟ LED นะคะทำให้เราสามารถมองเห็นฝุ่นนะคะ ที่อยู่ตามมุมมืดต่างๆนะคะ ใต้โต๊ะใต้โซฟานะคะทำให้เข้าไปทำความสะอาดนะคะ ได้ทุกจุดเลยนะคะ แถมน้ำหนักเบานะคะ เพียงแค่ 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นเอง เขามาในราคา 19,990 บาท ราคาดีมากๆเลยค่ะ และสุดท้าย Dreame Z30S Station นะคะ ตัวนี้คือเน้นงานละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการกระจายของฝุ่นนะคะ มีไฟ LED ช่วยตรวจจับอนุภาคต่างๆ ที่อยู่ตามพื้นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีพลังแรงดูดสูงถึง 260 วัตต์เลยนะคะ ตัวนี้จะมาในราคา 19,990 บาทนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะ ปิ่นจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะและถ้าเกิดใครนะคะที่ตัดสินใจได้แล้วก็กดที่ตะกร้าหน้า YouTube นี้ได้เลยนะ วันนี้ปิ่นขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย